พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
มาดูมารยาทในการฟัง การดู และการพูดกันนะครับ การฟัง การดู และการพูด เป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ฟัง ผู้ดู และผู้พูด ทั้งผู้ฟัง ผู้ดู และผู้พูด จะต้องมีมารยาทในขณะฟัง ดู และพูด จึงจะทำให้การติดต่อสื่อสารมีประสิทธิภาพ เกิดผลสำเร็จ และเป็นมารยาททางสังคมที่พึงปฏิบัตินะครับ มารยาทในการฟังและการดู 1. แสดงความสนใจ โดยฟังและดูอย่างสงบ ไม่พูดคุยกันหรือทำกิจกรรมอื่น 2. การฟังในที่ประชุม ผู้ฟังควรมาถึงก่อนผู้พูด และออกจากที่ประชุมหลังผู้พูด 3. เมื่อต้องการถามผู้พูดหรือแสดงความคิดเห็น ควรรอโอกาสให้ผู้พูดพูดจบก่อน และยกมือเพื่อแสดงความจำนงที่จะพูดหรือถาม 4. ใช้น้ำเสียงและกิริยาวาจาที่สุภาพในการซักถาม 5. เมื่อฟังหรือดูจบควรปรบมือให้เกียรติแก่ผู้พูด
มารยาทในการพูด 1. กล่าวทักทายผู้ฟังอย่างสุภาพ 2. ขณะพูดควรมองหน้าผู้ฟัง หากมีผู้ฟังหลายคนควรกวาดสายตามองผู้ฟังอย่างเหมาะสม 3. พูดด้วยถ้อยคำสุภาพ ออกเสียงชัดเจน ใช้เสียงดังพอประมาณ และน้ำเสียงน่าฟัง 4. แสดงท่าทางประกอบการพูดอย่างสุภาพและเหมาะสม 5. เมื่อพูดจบ ควรกล่าวขอบคุณและกล่าวลาผู้ฟังอย่างสุภาพ